ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องสวนลุงเพ็ชรอีกเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็คือส้มโอ นะครับที่น่าสนใจอีกสายพันธุ์หนึ่งที่ผมมานำเสนอนะครับ คือพันธุ์ส้มโอโรตี นะครับเป็นส้มโอที่ให้ผลผลิตได้เร็ว และก็ตอบโจทย์มากก็คือ ใครอยากจะได้ไปปลูกเนี่ยครับมันก็จะให้ผลผลิตได้เร็ว จากที่เห็นนี่ครับต้นห้าเดือนนะครับก็สามารถมีผลกันแล้ว และลูกใหญ่ และข้อดีข้อเด่นของเขาก็คือเนื้อในก็ จะเป็นสีชมพูนะครับและรสชาติหวานอร่อยมาก นี่เลยครับ ครับนี่ผมก็จะ อลองมาผ่า ส้มโอโรตีกันเลยว่าเนื้อในเขาเป็นยังไงนะครับแล้วกุ้งใหญ่ไหม
ว้าว
นี่ครับ มันยังอ่อนด้วยอันนี้
ยังไม่แก่จัด
เม็ดก็น้อยเม็ดก็น้อย
ว้าว
นี่ถูกวิธี
ผ่าแบบผิดวิธี
ผ่าดู ครับเนี่ยผมลองผ่าแล้วก็มาลองชิมกันเลยแต่นี่ผมยังไม่แก่ก็เลยกุ้งยังไม่ใหญ่มาก แต่ลองรสชาติดูครับ เนี่ยยังไม่แก่ถ้าแก่มันต้องกุ้งยังใหญ่กว่านี้ นี่ให้ลองให้ดูว่าเนื้อในเป็นสีชมพู อืมก็หวานแล้วนะ ครับใช้ได้ และข้อดีของเขาก็คือเนี่ยอย่างที่เห็นเนี่ยต้นแค่ห้าเดือนก็สามารถมีผลทานกันได้แล้ว ครับ ถ้าอยากจะได้กิ่งสายพันธุ์ส้มโอโรตีตัวนี้นะครับก็ให้ทักกันมาพูดคุยกันได้ จากช่องสวนลุงเพ็ชรพันไม้ ก็จะมีกิ่งพันธุ์จำหน่าย แล้วก็ให้คำแนะนำปรึกษาวิธีการดูแลรักษาให้พร้อมเลยครับ ก็สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องสวนลุงเพ็ชรพันไม้และเพจสวนลุงเพ็ชรพันไม้ทาง Facebook ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ